เราก็กำลังจะไปแคมป์ ที่ไหนเอามา
บ้านแม่หญิงชลบุรีสักที่หนึ่ง
ใช่บ้านแม่หญิงชลบุรีนะตอนนี้ก็กี่โมงแล้ววะ
จะ11 โมงละ
นั่นแหละเราจะ11 โมงแล้วเราก็กำลังจะเตรียมตัวเตรียมใจ ถือว่าเราก็ต้องไปแมคโครก่อนเพราะว่าต้องไปซื้อของ อันนี้เราจะมาสอนวิธีการแบบต่อยแบบไม้ไทสันนะครับต่อยไม้ไทสัน
เฮ้ยอันนี้ไม่ได้ใช้กับไอ้นี่เหรอ
โคตรเจ็บไปไอ้เหี้ย
นวมข้างบนอ่ะ
แขนกูแม่งมึงเคยเป็นปะที่แบบว่า ยกขึ้นแล้วแม่งเจ็บอะ
ตรงไหน
ตรงเนี้ยประมาณเนี้ยเราแม่งเหมือนแม่งซนอะ
เฮ้ยเคย เออตอนนี้เป็น
ใช่แล้วแม่งยกแม่งเจ็บแล้วต่อยอย่างเงี้ย
อ๋อ
เจ็บเลย
เฮ้ยเฮียโคตรสุดกูว่าอันนี้ได้ใช้ประโยชน์
ครั้งที่แล้วมึงกับกูไหมนิกกี้ที่ใช้หินน่ะใครใช้หินก้อนใหญ่ๆในการตอกเต็นท์ไว้เฮียวันนั้นอ่ะ
กูกับมึงเนี่ย
อ๋อ
เออวันนี้เรามีค้อนเพื่อนกูเอาค้อนมาเฮีย
มีขนมปังเราเพิ่งหยิบมาใช่ป่ะแล้วก็มีมาม่า2 อัน นมนี่ไม่รู้ของใคร อันนี้โยเกิร์ตเหมือนกัน แล้วก็มีเนื้อ กับไข่
แต่กูอยากแบบเป็นนักกล้ามบ้างว่ะ
ของใครเนี่ย
ไม่ใช่กูอ่ะ น่าจะของน้องเขา
แล้วมันเคยกินไหม
เคยกินอร่อยจัด
480 ด้านนั้นประมาณ400กว่าบาทเกือบ500อันนี้ มันเท่าไหร่
688อันนี้
7
เนี่ยโทรมาว่ะ ไป
หมดได้หมด
อันนี้พวกมึงจะซื้ออะไร
แม่งอารมณ์แม่งดีอ่ะ
ไม่
ไม่แต่นิกกี้ไม่ซุยไงเราก็ต้องกินเพื่อนนิกกี้
กินเราเล่นเกมกันนะเพื่อน
ใช่ไหม
อ๋อ
เรามีหลายเกมเลยอ่ะ
อ๋ออ๋อได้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 
เดี๋ยวเล่นโอฮาน่า
กินได้แต่เลือกได้ไม่กิน
อ่า
เกมทายอนิเมะว่าเป็นตัวไหน
ทำไมเราซื้อสิงห์อะ
อ๋อ
สิง อร่อยมาก
กูนะที่แบบมันเป็นแบรนด์เดียวกับอเมซอนหรือเปล่า ถ้าแบรนด์เดียวกับอเมซอน เดี๋ยวไปแดก
เราจะต้อง ไปปั่นเรือเป็ด ก่อน5 โมงไม่งั้นเขาจะปิด กาไป กา กา เฮ้ยไอ้เหี้ยไปได้ ก็เปียกอ่ะก็เปียกอ่ะ
ไม่ได้เล่นน้ำเลย มึงจะถามกูว่ารู้สึกยังไงเหรอ กางเกงนี่เริ่มแฉะ ไม่ได้เปียกจากน้ำนะเปียกจากเยี่ยว
มาเทียบมาเทียบฟังมาเทียบฟังมาเทียบนี่มาเทียบนี่เนี่ยเราปั่นเข้าบ้านจบพอละ
ไอ้เหี้ยหัวนี่แม่งโคตรบางเลย
มีถอยเข้าด้วยไอ้เหี้ยโคตรสุดเลย ลา ลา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  ลาลาลา
อยากได้น้ำเปล่าอีกสักนิด
ต้องเต็มเหรอ
เต็มดีกว่า นี่คือใส่ถังขยะเลยก็ได้
ลา ลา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  ลาลาลา Hey Jude ลา ลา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  ลาลาลา Hey Jude
นี่นะครับ สุภาการจันทบุรีนะครับ เอ๊ะ
ครับปิดคลิปครับ
จันทบุรีอันนั้นก็อะไร เขาชีจันทร์
เรื่องราวมันเริ่มจากตอนที่ผมถึงเคยเห็นเรื่องประหลาด มันก็มือเขาด้วยแรงเริ่มก้าวเปลี่ยนแปลงเสียจนเกินคาดกับส่งพลังที่มากไม่ใช่เด็กน้อยไปขี่กาดเป็นเบนเทน จะเจอได้เห็นก็คงใจเต้นสั่นคงเป็นก็แปลกใจ ที่เขาคนนี้เปลี่ยนไปรูปร่างต่างกันจนแสนแจกง่ายหน้าตาอะไรไม่ทราบเขานั้นก็จำได้ตามมาใหม่เป็นเบนเทน เขามีพลังที่สุดยอดเก่งกาจสู้พวกกระชังระบาดสัตว์ประหลาด ไม่เคยจะกลัวและทนทานเกินทน ก็เขาไม่พลาดยศนักพิฆาตช่วยเราให้พ้นเบนเทน จบแล้วเหรอ
จบแล้วก็รอบเดียวไงไอ้เหี้ย
อย่าลืมไปกดติดตาม Twich กันนะครับ เจอกันในไลฟ์สด